สวัสดีพี่น้องนักเลงทำกินทุกท่านนะครับ นี้ จะมางัด แขกดำนะฮะ กับเขียวนะครับเขียวพวง จะงัดให้ดูนะฮะผลผลิต สองฝั่งนี้ยังไม่ได้ขุดฮะ อ๋อแปลงนี้ผมยังไม่เคยลงคลิปนะครับ นี่เป็นคลิปแรกนะครับของแปลงนี้17ไร่นะฮะ ฝั่งนี้เป็นแขกดำนะครับเพิ่งซื้อมาปลูกปีแรกนะครับ ยังไม่เคยปลูกเหมือนกันครับเนี่ยปลูกปีแรกปลูกเมื่อเดือน พฤษภาคม 63นะฮะ นี่นะ แต่มันก็มีปนมั่งนะครับเพราะว่ามันแล้งนะครับ ซ่อมนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นห้วยบงกับเขียวนะครับ แต่ก็มีแขกดำแซมด้วยนะฮะเพราะว่าซ่อมเหมือนกันครับ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูหัวนะฮะขนาดหัวนะครับ นี่ก็ระยองนะ หรือระยองอะไรไม่รู้เขาเอามาซ่อมนะฮะ มีแขกครับสังเกตง่ายนะครับแขก ดำนี่มันจะไม่สลัดก้านนะครับ นี่ฮะใบมันจะติดอยู่กับต้นนะครับ ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกครับ เขาบอกมาอีกทีนะฮะ มันจะไม่เหมือนใครนะครับ สังเกตที่ใบมันนะครับ มันจะไม่หลุดออกจากต้นนะฮะแขกดำ เพิ่งปลูกครั้งแรกเหมือนกันครับ จะลองงัดดูนะฮะ แปลงนู้นนะครับปลูกคู่กับเขียวนะฮะ นี่นะ นี่มากับป้านะครับแม่ไม่ว่างนะครับ แม่ไปธุระเย็บผ้านะครับ นี่ครับป้าตัดไว้พัน นี่ขุดแล้วจะปลูกเลยนะครับ ก็ เพิ่งโดนพายุเข้าไปนะฮะตก2 วันครับดินใช้ได้นะ ดินเปียกครับ ปั้นติดนะฮะ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูขนาดหัวครับ เนี่ยอันนี้เป็นแขกดำนะครับ ปลูกเดือนพฤษภานะฮะ ตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปนี้เดือนมีนาครับ ขวดน้ำขนาด 1.25 นะฮะ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับแขกดำ ไม่เคยปลูกนะครับปลูกครั้งแรกนะครับ ใช้ได้ครับ แต่แป้งผมยังไม่เคยเอาไปวัดนะครับในครั้งแรก แต่ตอนนี้คงยังไม่ เอาไปวัดหรอกครับเอาไปเทลานเลยครับ วัดจากขวดน้ำนะฮะ นะครับเดี๋ยวไปดูเขียวกันนะฮะ ตรงนี้เป็นเขียวนะครับ เขียวผมยังไม่ได้งัดครับแต่ เก็บงานให้เสร็จหมดนะฮะ ดูขนาด ใช้ได้อยู่นะครับดกอยู่นะฮะเขียว ผมเบื่ออย่างเดียวเขียวมันชอบขาดชอบแตกพวงครับ ใช้ได้นะครับ เขียวดูง่ายๆครับเปลือก มันจะออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ส่วนแขกมันจะ ผิวเหมือนระยองนะฮะ แขกดำ ผลผลิตถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลืมไป ดินไร่ผมนะครับลักษณะจะเป็น ร่วนปนทรายนะครับ แข็ง ผลผลิต ให้เลยครับ 100% 80% นะฮะ ตอนนี้ผมว่าพันธุ์มันนะครับ ประเทศไทยของเรานี่น่าจะ อิ่มตัวแล้วนะฮะ ที่ เขาวิจัยและทำออกมา แจกจ่ายให้เกษตรกรนะครับ ผมว่ามันถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะฮะ คราวนี้อยู่ที่เรานะครับ เลือกพันธุ์มาปลูกครับให้มันเหมาะสมกับดินเรามากกว่านะฮะ อันนี้ก็เขียวนะฮะ ใหญ่นะครับ อันนี้แขก อันนี้ใกล้ต้นไม้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าใกล้ต้นไม้มันจะเล็กนะฮะ นี่เขียว นี่เขียวโอ้ต้นสูงมากครับตรงเนี้ย เขียวกับแขกอันนี้เขียวนะครับ สูงมากเลยนะครับ เขียวนี่ผมใช้มา2 ปีนะครับใช้ได้นะครับ เรื่องแป้งนี่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าลานแถวบ้านผมนี่ถ้าเป็นเขียวเราไม่ได้ปนนะฮะลานไม่วัดแป้งนะครับเทได้เลยนะครับตีเป็นแป้งเต็มหมดนะฮะ แต่พันธุ์อื่นต้องวัดนะครับ ดูสูง ครึ่งต้นมะม่วงความสูงฮะ ฝั่งนี้ ปลูกในนานะครับ ที่บ้านผมก็ปลูกนะครับน้อยนา นี่ครับ อันนี้แม่เขามาปลูกไว้ครับมัน5 นาทีนะ นี่ครับ ปลูกขายให้ร้านขนมนะฮะ โอเคครับสรุปแล้ว พันธุ์ไหนก็ใช้ได้นะครับ เลือกพันธุ์ที่เหมาะกับดินเราแค่นั้นพอนะฮะ อ๋อเดี๋ยวผมลืมไปนี่ ไอ้เนี่ย ยังหลงมาอยู่นะ แสดงว่าป้าเอามาซ่อมใหม่นะครับ เนี่ย ที่ผมทำคลิปไปคราวที่แล้วนะฮะ ไม่ได้เรื่องนะครับพันเนี้ย ดินไหนก็เก๊ครับ ดูสีก้านมันนะฮะ นี่ครับ ลำต้นเหมือนจะเป็นโรคด้วยนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับพันเนี้ย โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ